แต่รอบหน้าจะต้องเป็นเพลง ใหม่หมดเลย เพิ่ม part เต้น จริงๆจะเอาเพลง Bang Bang มาด้วยที่เราเคยร้องให้เป็นเพลงเราไปเลยเป็นเพลงเปิดเราอะไรเงี้ย แต่ก็นั่นแหละ
ว่าไง แบบซอสทะเลเดียว ข้าวไม่กินข้าวแล้ว อ๋อกินตั้งแต่กะเพรานู่นแล้ว
ได้ part คู่อยากได้อะไรอ่ะความต้องการอ่ะไหนพูดสิ
ใส่น้ำเยอะไหม
โอ้โหเอามันนี่ในคอนเลยเหรอ ลิขสิทธิ์แรงนะ YG อ่ะ YG คือนี่ได้เลยลืมได้เลยเพราะว่าลิขสิทธิ์เขาแรงเกินไป เต้นคู่ก็เพลงซีติงนี่ไงจะได้เต้นคู่อยู่แล้ว ฟิลิปปินส์มันเคย เอ๊ะฟิลิปปินส์มันเป็น fan meet อิงล็อตไง
ไอไปฟิลิปปินส์ด้วยนะ
ว้าว จริงเหรอ
จริง เสิร์ฟค่ะลูกคุณหนู
ขอร่างพิรมน <laughs> ขอร่างพิรมนแม่เป็นคนเริ่มเห็นไหมคนเรียกหนูพิรมนหมดเลย
ก็มันลุกตอนอยู่ร้านเหล้าไปละ
พรุ่งนี้กลับกี่โมง
5 โมงเย็นหนูบินเช้าใช่ไหม
หน้าแน่นใช่วันนี้หน้าแน่นมากขึ้นคอนไง
อ้าวไม่ได้ถ่ายรูปด้วยกันเลยวันนี้ไม่เป็นไรถ่ายกันเยอะแล้วไม่เป็นไร
เออ
หิวอ่ะเดี๋ยวค่อยออก
กิน
ติดลมอยู่ กินได้นะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่สปาเกตตี้
อะไร
ยำปลากระป๋องคุณสาธุ กินกับมาม่า
อืม
เดี๋ยวแม่มาให้ไหมกินตรงนี้ไหม จ้าเดี๋ยวคุณแม่จัดให้ค่ะคุณลูกคุณลูกเหนื่อยนะวันนี้ อ่ะ ก็ดูเป็นสปาเกตตี้ที่น่ากินมาก
ไหนสปาเกตตี้
ไม่ใช่ดูเป็นสปาไง ยำปลากระป๋อง
จะไม่อึใช่ไหม
น่าอีชัวทุกคนเกิดมาอื้ออยู่แล้วลูก
ยำอ่ะ โอเค
แต่มัน อื้อแบบปกติแหละ ก็คือกินหมดเลยกินขนมปัง ไม่เรื่อยเนี่ย
แม่วิน่ารัก ก็คือแม่
หน่วยเบาๆว่าจังใด ไปค่ะ
<coughs> ไปไหนอีกอะ
ไปหาอะไรกิน
หัวแม่วิเป็นไงบ้างแตกไหม หัวแม่วิเป็นยังไงบ้างแตกไหมมีคนถามทำไมอะแม่เต้นเหรอเต้นแรงเหรอ
ไม่ใช่ ขอเขาบ้างตรงไหนเล่าก่อน เมื่อวานไปบ้านแฟนคลับใช่ปะ
อืม
แล้วไปขอเขาฉี่
อ๋อ
แล้วใส่รองเท้าโรงแรมไปเพราะเราไม่มีรองเท้าแตะ แล้วรองเท้ามันติดประตูก็เลยก้มไปเอารองเท้าใช่ปะ
อ๋อ
แล้วลุกมาหัวโขกแบบดังสนั่นบ้านมาก หิว
หอมมากอะ
อืม อร่อยมาก
อร่อยอะรอบก่อนเรากิน
กินด้วยดิ
ไม่เอาเดี๋ยวหมด
เวลากินด้วย อร่อยว่ะ อร่อยจริงอร่อยกว่าอยู่ไทย
<laughs>
ยำอร่อยมาก ภาษากองนะเพราะว่ามันจะดีนะ
บอกไม่ถูกเหมือนกัน part คู่ไม่รู้จะพูดอะไรไม่ได้จะพูด
แต่
ไม่สามารถทำตามทุกคนได้ที่อยากได้ ดูเสื้อดู
รีมูเวอร์อยู่ในนี้นะ
ได้ฮะ
จ้าไม่ไปแล้ว
ของอะไรอ่ะ
บิโอเร
ขอกินไปด้วยแล้วก็รับด้วยดีกว่า
โอเคตรงไหน
มันคือ remover แบบเจลเหรอ
เป็นเจลไหม เก่งต้องได้น้อย
Can you speak Chinese? ตายละ ยากละ นี่ฮาว นี่ฮาว
ต้องเรียนเพิ่มแล้ว
ต้องเรียนนอกจากเรียนเวียดนามต้องเรียนจีนละ
เฮ้ยมีการอยู่ที่ร้านปะ ใช่เพราะเมื่อกี้เขาเปิด เขาเรียกเปิดอะไรแล้ว เนี่ยไป บุยบุย
Thank you. How's your leg? Not good. วันนี้เท้าไฟของจริง คัดคู่อยากได้แบบ หวานหวาน ใช่ไหม อยากได้แบบหวานหวานอยากได้แบบ อืม โอเค ได้จัดให้ ไปแล้วไปกินข้าวแล้ว ปิดก่อนเขาไม่ได้อันนี้จ้างโอ๊ยปิดไม่ได้เลยอ่ะ ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รักหนูที่เป็นหนูนะคะ บ๊ายบาย